ครับก็สวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะวันนี้ก็มาพบกับแสงทองอีกเช่นเคยนะครับพี่น้องเป็นเหรียญชนิดราคาห้าบาทรุ่นเก่านั่นเองซึ่งแต่ละเหรียญก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามโดดเด่นน่าเก็บสะสมนะครับต้องฝากประชาสัมพันธ์พี่ๆน้องๆด้วยนะครับหลายๆท่านนั้นคอมเมนต์เข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับว่าหนึ่งนะครับมีหลายๆคำถามเนาะหนึ่งแสงทองส่องทางรับซื้อเหรียญทำไมถึงไม่ลงเบอร์โทรนะครับพี่น้องแสงทองเคยแจ้งในหลายๆคลิปนะครับว่าเบอร์โทรขอสงวนสิทธิ์นะครับเพราะว่าช่องแสงทองส่องทางไม่ใช่ร้านเชิงพาณิชย์นั่นเองนะพี่น้องหวังว่าคงจะเข้าใจนะครับการพักผ่อนนั่นเองนะพี่น้องเป็นเบอร์ส่วนตัวเนาะอ่าก็ถ้าเกิดว่าเราเอาไปลงในสื่อออนไลน์หรือว่าใน ช่องสาธารณะต่างๆก็คงจะไม่ได้หลับได้นอนกันนะครับก็หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับช่องทางไหนที่สามารถติดต่อได้นะครับแสงทองส่องทางก็ลงเอาไว้ให้แล้วนะพี่น้องลงเอาไว้ให้แล้วสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับอ่าก็ พี่น้องสามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับหนึ่งช่องทางนี้นะพี่น้องหนึ่งก็คือช่องทางนี้นะครับที่ขึ้นเอาไว้ให้นะครับสองก็คือทาง Facebook นะครับ Facebook ก็คือเพจของคนคมคมคนคนหล่อเหลือหลายนะครับหล่อมากนะพี่น้องนั่นคืออีกช่องทางหนึ่งส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็คือ ไอ ดี ไลน์ นะครับอ่า ไอ ดี ไลน์ ก็คือภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ K H O N T H I P T H I M I N K U L นะครับพี่น้องอ่านั่นก็คือ ไอ ดี ไลน์ ของแสงทองส่องทางนะครับไม่ได้ขึ้นเอาเป็นตัวอักษรเอาไว้ให้นะครับพี่น้องอ่ายังไงก็ติดต่อมานะครับสำหรับ ช่องทางการติดต่อต่างๆนะ อ่านี่คือช่องทางการติดต่อนะครับหนึ่งคำถามแล้วสองนะซื้อจริงหรือเปล่านะครับอ่าก็แสงทองส่องทางก็ซื้อจริงสำหรับเหรียญที่ โดนใจนะพี่น้องสำหรับเหรียญที่โดนใจของทางช่องของเรานะครับมีความมีคุณสมบัติที่อ่า เราจะต้องเก็บสะสมนะพี่น้องก็คือความสวยงามนะครับความสวยงามลวดลายต่างๆนั้นอยู่ครบต่างๆนั่นเองนะพี่น้องอ่าก็อย่างที่แสงทองส่องทางบอกว่าการเก็บสะสมขอให้เน้นที่สภาพเหรียญนะครับให้เน้นที่สภาพเหรียญนะพี่น้องอ่าเหรียญของเราจะมีราคานั่นเองนะครับ และอีก คำถามนะครับในหลายคำถามเลยนะครับอาอาจจะเอามาพูดคุยไม่หมดนะพี่น้องอ่าก็ <coughs> ฝากด้วยนะครับสำหรับ การติดต่อนะครับเนาะการ รับข้อมูลต่างๆในทางช่องของเรานะครับหรือว่าช่องของใครก็ตามนะครับพี่น้องการรับข้อมูลต่างๆก็อยากจะให้รับข้อมูลกันให้ละเอียดนะครับว่าเออทางช่องนั้นเขามีความต้องการอย่างไรนะครับอ่ามีจุดประสงค์อะไรบ้างแบบไหนนะครับอ่าอยากจะให้รับข้อมูลกันให้ละเอียดบางทีนะครับคน ดูคลิปคลิปเดียวกันแต่การสื่อสารไม่เหมือนกันเลยนะครับหลายๆคนนะครับที่ ต่อว่ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ฝากด้วยนะครับรับข้อมูลขอให้ดูให้ละเอียดด้วยรับให้ละเอียดนะครับอย่าเพิ่งไปเม้นอะไรดูให้ละเอียดก่อนก่อนที่เราจะเม้นนะพี่น้องอ่านั่นคือตัวหนึ่งเนาะ ส่วนเหรียญห้าบาทนะครับที่เราเคยประกาศรับซื้อไปนะครับก็คือเหรียญห้าบาทของรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบนะพี่น้องที่เป็นแบบพระเศียรตรงเนาะ อ่าเป็นแบบพระเศียรตรงนั่นเองหรือว่าเป็นหัวสองด้านก้อยสองด้านนะครับและมีหลายๆคนดราม่ามานะครับเอ๊ะไอเหรียญที่เป็นปกติทำไมไม่มีคนซื้อทำไมซื้อแต่เหรียญที่ผิดปกติจริงๆเหรียญที่ปกติเขาก็มีการซื้อเหมือนกันนะพี่น้องการซื้อเหมือนกันแต่ในปีพศใด นะพี่น้องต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 ้องเข้าใจนะปีพศใด ที่มันมีราคาการประเมินสูงอย่างที่แสงทองสองทางเคยบอกในหลายๆคลิปว่าราคาที่ประเมิน ยู เอ็น ซี สูงตัวนั้นจะมีการซื้อขาย นะพี่น้องและก็มีความผิดปกติจากกระบวนการผลิตเหรียญนั้นจะมีการซื้อขายนะครับเหรียญที่มีความสวยงามที่มันสวยงามกว่าปกติเออเป็นอย่างไรนะครับอ่าก็มีให้เราเห็นเยอะแยะมากมายนะครับในลวดลายต่างๆความพิเศษนั่นเองนะครับพี่น้องก็ฝากทุกๆท่านด้วยนะครับนั่นแหละคือสิ่งที่เขาต้องการเราเก็บเหรียญเราต้องถามใจตัวเองด้วยว่า เรามีเป้าหมายอะไรยังไงนะครับในการเก็บสะสมนะครับถ้าเราจะนำเอาไปขายก็คือการเก็งกำไรเราจะเก็บยังไงเพื่อที่จะให้มันได้กำไรนะครับเหรียญที่เขามีความต้องการเหรียญที่ติดอันดับความหายากเหรียญที่มีความสวยงามนั่นแหละคือสิ่งที่เราจะเอาไปใช้ในการเก็งกำไร นะพี่น้อง เราต้องเก็บแบบนั้นนะครับ อ่าเราไปที่ เหรียญ นะครับเราไปที่เหรียญทั้งห้าเหรียญกันนะครับห้าเหรียญเนาะอ่าวันนี้นะครับ เหรียญแรกนะครับพี่น้องก็คือ ตาไม่ดีด้วยนะตาไม่ดีด้วยอ่ะขึ้นให้ดูนะครับเหรียญแรกก็คือเหรียญของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเฮ้ยปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนั่นเองเหรียญปีสี่เจ็ดที่พี่น้องนั้นสอบถามเข้ามาเยอะนะพี่น้องเหรียญนี้นะอ่าปีสี่เจ็ดนะครับที่มีพี่น้องสอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะว่าเป็นอย่างไรน่าเก็บสะสมกว่าจริงๆความว่าคำว่าน่าเก็บสะสมไหมนะครับมันน่าเก็บสะสมทุกรุ่นทุกปีพศขอให้มีความสวยงามมีสภาพที่สวยนะพี่น้องมันน่าเก็บสะสมหมดทุกปีพศส่วนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับปีสี่เจ็ดนั้นยอดการผลิตหนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเหรียญ นะพี่น้องผลิตออกมาค่อนข้างเยอะอ่านะครับความน่าเก็บสะสมมันน่าเก็บสะสมนะครับเพราะว่าเหรียญรุ่นเก่าๆเนี้ยเขามีความโดดเด่นและความสวยงามภาพของเขายังสวยงามนั่นเองนะครับนี่คือปีสี่เจ็ดนะครับส่วนในตลาดนักสะสมโดยทั่วไปเขามีการเก็บสะสมอยู่เหมือนกันนะครับมีการเก็บสะสมอยู่เหมือนกันแต่การซื้อขายนะครับการซื้อขายเรายังเห็นได้น้อยน้อยมากๆแทบจะไม่มีเลยสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานของปีพศสองพันห้า ร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับอ่านี่คือปี สี่สิบเจ็ด นะครับที่ หลายๆคนถามมาเนาะอ่าและต่อไปก็คือปี สี่สิบหก นะครับถัดลงมาอีกนะครับก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก อย่างที่ขึ้นภาพให้ดูนะพี่น้องอ่าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับเออปีสี่สิบเจ็ดแล้วปีสี่สิบหกก็คือเหรียญติดอันดับท็อปนั่นเองนะครับปีสี่สิบหกนะครับพี่น้องไม่ต้องไปพูดถึงเลยว่าเฮ้ยเขามีความต้องการหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วในตลาดเขามีความต้องการเยอะนะครับสำหรับเหรียญของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกและมันมี เพิ่มขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือแบบที่มันผิดปกตินั่นเองที่มันอ่าไม่ไม่เหมือนปกตินะพี่น้องไม่เหมือนปกติปกติแล้วอ่ะดูรูปภาพตามรูปภาพนะครับพี่น้องปกตินะครับในตรงที่คำว่าห้าบาทนะครับเลขห้าเนี่ยเขาจะมีเส้นที่มันวิ่งผ่านช่องอ่า เส้นกระเบื้องเนี่ยมันจะวิ่งผ่านช่องนะครับนั่นคือเป็นเหรียญที่เป็นปกติการซื้อขายในตลาดเราก็ยังเห็นอยู่ในราคาตั้งแต่สี่ซ่าห้าร้อยบาทขึ้นไปนะปีสี่หกนะ สี่ซ่าห้าร้อยบาทขึ้นไปเลยทีเดียวสำหรับเหรียญปีสี่หกแต่เหรียญที่ ไม่มีเส้นนะพี่น้องไม่มีเส้นวิ่งผ่านตัวนั้นนะครับเราเห็นในเพจต่างๆในเว็บเพจต่างๆเว็บไซต์ต่างๆมีการซื้อขายกันถึง สามพัน กว่าบาทแล้วพี่น้อง สามพัน กว่าบาทจะขึ้นแตะหลัก สี่พัน แล้วนะ นะครับมีการประกาศรับซื้อกันมีการซื้อขายกันจริงแล้วนะพี่น้องสำหรับเหรียญปีสี่หกแบบนี้นะครับเออ นะครับนั่นแหละคือเหรียญปีสี่หกนะครับซึ่งถือได้ว่ามีความโดดเด่นและความสวยงามนะครับปีสี่หกเขาผลิตออกมาเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับแต่เหรียญที่เป็นปกติที่มีเส้นวิ่งผ่านนะครับมีเส้นวิ่งผ่านเลขห้าตัวนี้นะครับก็จะมีราคาการซื้อขายราวๆตั้งแต่ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย บาท นะพี่น้องหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำสำหรับปีสี่หกนะครับที่เป็นปกตินะที่ไม่ปกติมีราคาตั้งแต่หลักพันขึ้นไปนะครับนั่นคือปีสี่หกส่วนเหรียญถัดไปคือปีอะไรนะครับปีสี่สาม นะพี่น้องปีสี่สาม นะครับซึ่งเหรียญห้าบาทปีสี่สามนะครับปีสี่สามนั้นก็ถือได้ว่าผลิตออกมาเยอะเช่นเดียวกันนะครับอ่าผลิตออกมาเยอะเช่นเดียวกันเขาผลิตออกมาหนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านเก้าแสนสองหมื่นเหรียญเออเยอะมากนะพี่น้องเยอะมากหนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านเก้าแสนสองหมื่นเหรียญส่วน ยู เอ็น ซี นะครับพี่น้องเขาก็ประเมินเอาไว้อยู่ที่หกสิบบาทนะใครจะเก็บก็เก็บได้นะพี่น้องในโอกาสข้างหน้าวันข้างหน้าไม่มีใครรู้หรอกว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นอะไร นะครับไม่มีใครรู้ว่าวันข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับเหมือนกันแหละกับเหรียญของรัชกาลที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดเป็นต้นมานะครับจนถึงปัจจุบันนี้เหรียญพวกนั้นมีราคาสูงกว่า ปัจจุบันนี้นะครับสูงกว่าสมัยก่อนเนี่ยหลายพันเท่าตัวเลยทีเดียวนะพี่น้องหลายพันหลายหมื่นเท่านะครับราคาส่วนของรัชกาลที่เก้าเนี่ย เชื่อได้เลยว่าแสงทองสองทางเนี่ย คงจะคาดเดาไม่ผิดหรอกนะครับในโอกาสข้างหน้าในเพียงแค่ไม่กี่ปีข้างหน้า ยุคสมัยมันเปลี่ยนนะครับพี่น้องยุคสมัยเปลี่ยนไปเชื่อได้เลยว่าเหรียญพวกนี้มีราคาสูงแน่นอน นะครับมีราคาสูงแน่นอนแค่เพียงแค่นี้นะครับเหรียญบางเหรียญบางปีพศเนี่ยกระโดดก้าวกระโดดเลยนะพี่น้องก้าวกระโดดเลยนะราคาหลักร้อยกระโดดขึ้นเป็นหลักพันเลยนะ นะครับ อ่านะครับนั่นแหละนะครับเหรียญของรัชกาลที่เก้าที่น่าสะสมหลายๆเหรียญด้วยกันนะครับเหรียญถัดไปนะพี่น้องที่สอบถามมาเยอะอ่านี่แหละคือเหรียญนี้ นั่นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนั่นเองนะครับที่แสงทองสองทางเคยประกาศรับที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่มีพี่น้องหลายๆคนนะครับพี่น้องหลายๆคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ย เขาประกาศรับซื้อปีสามหนึ่งเว้ยนะครับแสงทองประกาศรับซื้อปีสามหนึ่งก็ส่งรูปภาพเข้ามาเยอะมากเลยแสงทองนั่งดูนี่เป็นสัปดาห์สองสัปดาห์ก็ไม่หมดนะครับสำหรับปีสามหนึ่งนะครับพี่น้องจนเท่าทุกวันนี้ยังดูไม่จบเลยนะครับสำหรับปีสามหนึ่งแต่ส่วนที่ส่งมาส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นเหรียญที่เป็นปกตินั่นเองนะครับ อ่าเป็นเหรียญที่เป็นปกตินั่นเอง แต่เหรียญที่เราต้องการคือเหรียญนี้นะครับแผ่นนิกเกิลนั่นเองนะพี่น้องเป็นแผ่นนิกเกิลแสงทองสองทางเคย เมื่อเดือนก่อนๆนะครับเดือนก่อนๆที่ทำคลิปออกไปที่อัปเดตให้นะครับแสงทองสองทางเคยปรับลดราคาเหรียญเหรียญนี้นะครับเพราะว่าเยอะนะครับอ่าปรับลดราคาลงนะครับตั้งแต่ห้าร้อยถึงแปดร้อยบาทนะพี่น้องอ่าใครมีตัวนี้นะครับแผ่นนิกเกิลนะครับเนาะเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดชนิดราคาห้าบาทของรัชกาลที่เก้า ที่มีแผ่นนิกเกิลตรงท้ายทอยนะพี่น้องอ่าที่มีแผ่นนิกเกิลนั่นเองนะครับตัวนี้ปรับลดจาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหลืออยู่ราวๆตั้งแต่ราคา ห้าร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับอ่าปรับลดให้เพราะว่ามีพี่น้องส่งเข้ามาก็ค่อนข้างเยอะมากนะพี่น้องเออตอนนี้นี่รู้สึกว่าจะหลายร้อยเหรียญนะพี่น้องหลายร้อยเหรียญสำหรับปีสามหนึ่งนะ อ่าปีสามหนึ่งนะครับ เยอะมากสำหรับแผ่นนิกเกิลนะครับผมก็คิดว่ามันจะมีเพียงแค่ไม่กี่เหรียญล่ะนะพี่น้องเออคาดผิดนะพี่น้องจริงๆแล้วโหเยอะมากนะครับน่าจะเป็นทั้งหลอดหรือเปล่าไม่รู้นะครับแม่แบบแม่พิมพ์ทั้งหลอดหรือเปล่าไม่รู้กว่าที่ คิว เอ เขาจะตรวจสอบได้เนาะอ่าก็อาจจะหลุดมาหลายหมื่นหลายพัน เหรียญด้วยกันนะครับพี่น้องซึ่งเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนี้เขาผลิตออกมาที่สี่สิบสี่ล้านนะครับสี่สิบสี่ล้านห้าแสนสามพันเหรียญด้วยกัน นะครับนั่นคือยอดการผลิตนะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่เหรียญนี้แสงทองสองทางให้อยู่ที่ห้าร้อยถึงแปดร้อยบาทนะพี่น้องปีสามหนึ่งที่มีแผ่นนิกเกิลย้ำนะครับที่มีแผ่นนิกเกิลแบบนี้นะครับแบบตัวอย่างนี้ นะครับแบบตัวอย่างที่ขึ้นเอาไว้ให้ นะพี่น้อง อ่าดูดูข้อมูลดูให้ละเอียดด้วยนะครับอ่ามันจะได้ไม่ต้องเสียเวลากันนะครับเนาะส่วนเหรียญถัดไปก็คือเหรียญของปี ปีสี่สี่นะครับปีสี่สี่ตามรูปนะครับเนาะอ่าซึ่งปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ ก็ ผลิตออกมาค่อนข้างเยอะนะครับพี่น้อง ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ผลิตออกมาเจ็ดสิบหกล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันเหรียญ นะครับอ่าเจ็ดสิบหกล้านนะครับ เจ็ดสิบหกล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันเหรียญ ยู เอ็น ซี นั้นเจ็ดสิบบาท นะครับซึ่ง เหรียญปีพศนี้นะครับพี่น้องการซื้อขายในตลาดนักสะสมก็ยังไม่มีนะครับยังไม่มีแต่ก็มีการเก็บสะสมเหมือนกันนะครับในแต่ละเหรียญเขาก็มีการเก็บสะสมเหมือนกันแต่การซื้อขายนั้นยังไม่มีนะครับเพราะว่าเหรียญพวกนี้ยังมีอยู่ในระบบหมุนเวียนและก็มียอดการผลิตนั้นเยอะมากๆนะพี่น้องเยอะมากๆนั่นเองนะครับจึงทำให้การซื้อขายนั้นยังไม่มีนะพี่น้องแต่ในโอกาสข้างหน้าก็ไม่แน่เหมือนกันสำหรับเหรียญทุกรุ่นทุกปีพศของรัชกาลที่เก้านะพี่น้องขอย้ำนะครับปีสามหนึ่งที่มีแผ่นนิกเกิลนะครับส่วนปีสี่หกจะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับที่เป็นปกติราคาซื้อขายตั้งแต่ สามถึงสี่ร้อย ขึ้นไปนะครับ สามถึงสี่ร้อย ขึ้นไปราคานั้นอาจจะแตกต่างกันระหว่าง พื้นที่นักสะสมต่างๆนั่นเองนะพี่น้องส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นผิดปกติก็จะมีราคาตั้งแต่หลักพันนะครับตั้งแต่ หนึ่งพัน จนถึง สามถึงสี่พัน บาทนะพี่น้องอ่าสำหรับปีสี่หกนะครับสี่หก return นะพี่น้องนั่นแหละส่วนเหรียญปีอื่นๆนะครับเหรียญของปีอื่นๆนั้นอ่าพี่น้องจะเก็บสะสมก็สามารถเก็บสะสมได้นะครับเผื่อโอกาสข้างหน้ามันจะมีราคาที่สูงกว่าหน้าเหรียญนะครับมีความต้องการในตลาดนักสะสมโดยทั่วไปนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอาทุกๆท่านด้วยนะครับส่วนช่องทางการติดต่อก็อย่างที่บอกนะครับในคลิปวีดีโอมันจะเป็นตัว อักษรวิ่งหรือว่าอาจจะเป็นการ์ดที่โผล่ขึ้นมานั่นเองนะพี่น้องก็สามารถดูได้จากตรงนั้นนะครับส่วนเบอร์โทรก็ขอสงวนสิทธิ์นะพี่น้องสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆได้บ้างนะครับก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ